เรื่องของความเป็นธรรมชาติอะเนาะบรรยากาศที่เย็นสบายความ เป็นชุมชนมันก็ ธรรมชาติสวยงามมันเป็นสิ่งที่เราเห็นตรงกันนะคะ
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะเป็นหนึ่งใน นโยบายสำคัญที่เราจะทำในประเทศนี้ ซึ่งจะทำสำเร็จเนี่ยเราจะต้องสร้างคน น้องๆก็คืออนาคตของซอฟต์พาวเวอร์ของเรา นะเราจะต้องสร้างคนเขาก็เลยมีโครงการที่ชื่อว่า OFOS เป็นโครงการที่ทำเกี่ยวกับการสร้างคนให้กับซอฟต์พาวเวอร์
วันนี้เราเป็นวันเตรียมความพร้อมนะครับ ก็จะเริ่มจากทฤษฎีความรู้เรื่อง ศิลปะการสร้างสรรค์ครับ ปูความรู้เรื่องศิลปะและการสร้างสรรค์ หลังจากนั้นก็จะมีการแนะนำถึงความสำคัญของคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์กับการเรียนการสอนศิลปะของเรา หลังจากนั้นเรามีวิทยากรตัวแทนจากชุมชน ที่กำแพงแสนนะครับ ชุมชนห้วยม่วง มาให้ความรู้นำความรู้ก่อนว่าพรุ่งนี้จะไปเจออะไรบ้าง
ผมมาได้รับมอบหมายนะครับในการปูพื้นนะครับ ความเข้าใจในการสร้างงานศิลปะ อยากให้น้องๆนักเรียนนะครับได้ เห็นความสำคัญของการตระหนักถึง ประสบการณ์ชีวิต นะครับหรือเรื่องราวที่เข้ามากระทบในชีวิต ว่ามันจะเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญนะในการที่เขาจะเอาไปใช้ทำงาน เพื่อให้งานศิลปะของเขาเนี่ยมันมีคุณค่าเนี่ยศิลปะของเขามันควรที่จะช่วยให้คนในสังคมหรือผู้อื่นนะฮะหรือได้เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ มันก็น่าจะทำให้การทำงานศิลปะของเขาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงขึ้น
นักเรียนจากมัธยมมาเยอะเลย เราก็เลยถือโอกาสอันนี้ก็ แนะนำแล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าเรามีการเรียนการสอนยังไงที่คณะจิตรกรรม อยากจะให้เขารู้ว่าศักยภาพของการมีความรู้ความสามารถด้านนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนในรุ่นปัจจุบันนี้มากๆ การมี skill ในด้านครีเอทีฟการมี skill ในเรื่องของการทำงานร่วมกันอะไรเหล่านี้ซึ่ง skill เหล่านี้สามารถเข้ามาฝึกมาเรียนรู้ได้ที่คณะจิตรกรรม
ความสัมพันธ์ระหว่างศิลปะกับชุมชนเนี่ยมันมี2รูปแบบใหญ่ๆ แต่ต้องบอกนะคะว่าเป็นแค่การแนะนำส่วนหนึ่งเพียงเท่านั้น แบบแรกเลยค่ะก็คือว่า ชุมชนในฐานะที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน เวลาศิลปินประทับใจบางอย่างที่เกิดขึ้นในชุมชน แล้วศิลปินก็เกิดแนวคิดเกิดความรู้สึกบางประการ แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งที่ศิลปินรู้สึกนะคะออกมาเป็นงานศิลปะ เพราะฉะนั้นแบบแรกเลยเนี่ยก็คือ community เนี่ยในฐานะที่เป็นแรงบันดาลใจ สิ่งที่นักศึกษาสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยก็คือว่าศิลปินมีการซึมซับข้อมูลไว้ในใจ แล้วก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะฉันคิดหรือฉันรู้สึกยังไง หลังจากนั้นเขาจึงจะต้องหานะคะวิธีการถ่ายทอดสิ่งที่เขาคิดนะคะหรือรู้สึกต่อชุมชนเนี่ยให้ออกมาเป็นงานศิลปะ
เราก็พาน้องๆไปดูหอศิลป์สนามจันทร์มหาวิทยาลัยศิลปากร ดูผลงานสะสมของมหาวิทยาลัยศิลปากรที่มาจากงานแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ สลับกับการบรรยายเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างศิลปะและชุมชนครับ
ได้รู้เหมือนแบบการแนวทางการคิดงานศิลปะมากขึ้นครับแบบศิลปะมันจากที่เราเห็นเป็นแค่รูปเนี่ยครับพอแล้วมันมีที่มาเป็นยังไงอาจจะมาจากแบบประสบการณ์ของศิลปินท่านนั้นๆแล้วก็แบบสิ่งที่ศิลปินท่านนั้นๆคิดแล้วก็สื่อสารออกมาเป็นภาพโดยที่แบบไม่จำเป็นแค่เป็นภาพอย่างเดียวเป็นงานประติมากรรมเป็นรูปแบบต่างๆก็แบบ ก็ทำให้รู้สึกแบบได้เข้าใจศิลปะมากขึ้นครับ
หนูชอบอาจารย์ที่อธิบายถึงความรู้สึกหรือว่าเป็นสิ่งที่ใส่เข้าไปในงานศิลปะนั้นไม่ได้มีแค่ความสวยค่ะ จะมีเรื่องของความรู้สึกแล้วก็อาจจะมีความหมายแฝงบางอย่าง หรือว่าเป็นความคิดของศิลปินที่เขาแสดงผ่านออกมาถึงตัวภาพวาดนี้ค่ะ หนูชอบ ประวัติศาสตร์อะไรพวกนั้นด้วยค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์ทำให้หนูเนี่ยนำความรู้สึกหรืออารมณ์นั้นที่สามารถได้รับจากวัฒนธรรมรอบข้างนะคะ มาปรับใช้กับงานที่เราจะทำกันในวันสุดท้ายนี้ได้ค่ะ
เมื่อเช้าเขาก็พาไปดูเป็นบ่อกุ้งแล้วก็ทุ่งนาค่ะ แล้วก็มี เขาทำเขาเรียก หมี่ผัดยวนอะไรพวกนี้ให้ด้วย
ครับผมอร่อยไหม
<laughs> ค่ะอาจจะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวหนูก็เลยชอบที่แบบว่าเวลาเดินไปที่ทุ่งนาแล้วแบบ มีลมพัดอะไรประมาณนี้
ไปบ้านลุงแหวงค่ะบ่อกุ้งลุงแหวงเขาให้เดินดูรอบๆค่ะว่าแบบว่ามีแบบวิวอะไรอย่างเงี้ยมีนาแล้วก็มีบ่อกุ้ง ค่ะให้ไปเดิน ด้วยตัวเองค่ะบัวค่ะแบบว่าเหมือนเขาปล่อย
ใช่ใช่วิวสวยดีแล้วก็มีไอ้ถีบเรือเป็ดอะไรเงี้ย
อ๋อมีถีบเรือเป็ดด้วยชอบไหม
ใช่ ชอบสนุกดี
ไปฐานกระบองเพชรกินได้ค่ะ
ตัวกิจกรรมเขาให้หนูทำอะไรบ้าง
ก็มีให้ลองเป็นกระบองเพชรนะคะที่ทานได้ แล้วก็ มีทั้งแบบทอดแล้วก็มีแบบที่เป็นใบสดๆเลย
รสชาติเป็นไงขมไหม
มันจะคล้ายๆกับมะขามอ่อนนะคะ รสชาติมันจะคล้ายๆกัน
หนูไปมาหนึ่งฐานค่ะ คือฐานทำตุงดอกเข็มค่ะ ได้ทำเป็นพวงกุญแจค่ะ ก็คือ คุณแม่ๆเขาก็สาธิตการทอผ้าตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การเอา ฝ้ายที่เป็นนุ่นก่อนเลย แล้วก็ไป <coughs> แยกฝ้ายออกจากเมล็ด แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำเป็นเส้น แล้วก็มีการย้อมสีออกมาเป็นลายประจำจังหวัดด้วยค่ะ ครั้งแรกก็ยังไม่ค่อยสวยมาก แต่หนูรู้สึกว่าหนูเลือกสีสวยค่ะ แต่ถ้าได้ทำบ่อยๆก็จะ น่าจะทำได้ออกมาดีค่ะ
ลานวัฒนธรรมค่ะ
ดูการแสดงการรำของชาวลาวข้างค่ะ
แล้วก็กินจำพวกขนมค่ะ ก็จะมีน้ำใบเตยและก็ขนมหวานอย่างเช่น กล้วยค่ะ
ไม่มีโอกาสบ่อยนะหรอกคะที่อาจารย์มหาลัยมาสอนเด็กมัธยมค่ะให้เด็กได้เขามีความรู้ในเชิงลึกซึ่งเด็กมัธยมก็จะมีทฤษฎีแบบพอประมาณแต่ว่าไม่ได้ลึกซึ้งเหมือนที่อาจารย์มหาลัยให้มาวันนั้นก็ถือว่าเด็กๆก็โอเคชอบนะคะเพราะว่าประทับใจเขาค่อยๆอินนะคะค่อยๆซึมซับความเป็นศิลปะชั้นสูงได้เห็นบรรยากาศได้เห็นนิทรรศการได้เห็นผลงานศิลปะระดับแกรนด์อย่างเงี้ยเด็กๆเขาก็ซึมซับได้เต็มที่อะค่ะบางครั้งการที่เราจะสร้างงานเนี่ยเราต้องมี inspiration เราต้องมีแรงบันดาลใจงั้นการซึมซับตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากเหมือนครูสอนศิลปะเนี่ยก่อนที่เด็กจะสร้างงานครูก็ให้เด็กหาข้อมูลเหมือนกันนะคะไม่ใช่อยู่ดีสร้างเลยอยู่ดีสร้างเลยไม่สามารถสร้างได้เพราะเด็กไม่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วดังนั้นการที่เขาไปเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนได้รู้จากวัฒนธรรมของชุมชนเนี่ยทำให้เขาได้ซึมซับชุมชนจริงๆแล้วเด็กสุรศักดิ์เนี่ยเป็นเด็กในเมืองวันนั้นก็รู้สึกสนุกสนานมากเลยก็คือพอไปเห็นทุ่งนาแล้ว วิ่งไปหาทุ่งนาเลยค่ะเดินกันเป็นสายจนเพื่อนๆในรถก็ตะโกนกลับมานี่
การได้เห็นพี่ๆชาวบ้านชาวช่องเขา พยายามพัฒนาชุมชนเขาให้สามารถอยู่ได้และมีอาชีพมีเงินเข้ามาในชุมชนของเขา ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เด็กๆอาจจะ ยังไม่ได้คิดในด้านนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเขาได้ลงพื้นที่ตรงนี้ เขาก็จะเห็นมุมมองของผู้ใหญ่มากขึ้น และสามารถนำความสามารถของเขาที่เขามีเนี่ยไปต่อยอดได้ในอนาคต
ค่ะอยากให้มีต่อค่ะ แล้วก็อยากให้มากันเยอะๆค่ะ อยากให้หลาย ๆ โรงเรียนนะคะ มาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานอย่างเงี้ยค่ะ เด็กจะได้มีความคิด ในการสร้างสรรค์ผลงานที่แบบเป็นศิลปินนะคะ เราจะไม่แบบ ทำตามที่เราเคยทำมาอย่างเงี้ยค่ะเราได้ไปเห็นงานของศิลปินแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้ทำงานคลุกคลีกับอาจารย์ที่มีประสบการณ์เขาก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติม ยิ่งขึ้นไปค่ะ
ตอบรับมาทันทีเลยครับ เพราะว่าเห็นประโยชน์ที่จะได้จากนักเรียนที่นักเรียนจะมาเข้าร่วม แล้วก็สามารถมาได้ประสบการณ์จากตรงนี้ เอาความรู้ประสบการณ์ตรงนี้เอาไปสร้างสรรค์ผลงานตัวเองในอนาคตได้เลยครับ ประโยชน์จากการที่ลงไปศึกษาพื้นที่นะครับ ซึ่งสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก ๆ ในการทำงาน เป็นขั้นตอนกระบวนการที่ดีมากเลยครับ
เพราะเห็นว่าเป็นโอกาสของเด็กๆครับเพราะว่ามันก็เป็นในช่วงวัยของเขาคือเขาเรียนปวชใช่ไหมครับแล้วตอนนี้เขาน้องที่มาก็คือปวช1เราอยากให้เขามีประสบการณ์ในการมาร่วมกับการทำงานเพราะเรารู้ว่ามันเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการแล้วเราก็ดูในกำหนดการแล้วว่า มันมีตัวการทำงานร่วมกับคนอื่นเพราะว่าผมเห็นจำนวนนักเรียนเยอะผมก็อยากให้เขามาเปิดโลกเปิดวิสัยทัศน์ดูเพื่อนๆว่าเขาทำงานกันเป็นยังไงครับผม
เด็กคือโรงเรียนผมเนี่ยนักเรียนเนี่ยเขาเป็นนักเรียนในเมืองเนาะถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือนักเรียนในเมืองเลยล่ะก็คืออยู่ในปริมณฑลก็คือจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยพอเขาได้ออกมาศึกษาวิถีชุมชนเนี่ยนะครับเขาได้เห็นเปิดโลกกว้างมากปกติเขาก็จะดูทาง สื่อโซเชียลต่างๆนะหรืออินเทอร์เน็ตหรือรูปภาพพอเขาได้มาจริงๆเนี่ยเขามาซึมซับมาดูบรรยากาศเด็กๆทุกคนก็จะมี feedback กลับมาหาครูว่าโอ้ดีจังเลยครูบรรยากาศก็ดี ชาวบ้านผู้คนน่ารักแล้วก็ทั้งวิทยากรหรือว่าทีมงานหรือว่าคณะอาจารย์อะไรเงี้ยก็ให้ความดูแลอบอุ่นดีก็ค่อนข้างจะประทับใจ
ผมรู้สึกว่าผมได้สัมผัสกับ บรรยากาศที่คุ้นเคยมากๆเลยครับแบบเหมือนได้ไปอยู่บ้านยายที่ต่างจังหวัดครับคือแบบ ผู้ใหญ่ที่นั่นเขาใจดีมากแล้วก็แบบ เขายิ้มแบบอบอุ่นมากครับ ก็คือเราให้ทุกคนเสนอความคิดเห็นมาครับแล้ว เรามานำมารวบรวมครับว่าทุกคนชอบอะไรแบบไหน สถานที่ไหนมีความสุขกับอะไรครับจะยากตรงการแบ่งงานนิดหน่อยครับแต่เราก็ ทำมันออกมาได้ดีครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบผ่อนคลายขนาดนี้ทุกคนในชุมชนก็ friendly ครับ ก็รู้สึกว่าได้ไปเปิดโลกด้วยครับปกติไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็เอาจุดเด่นของแต่ละพื้นที่มารวมกันครับแล้วก็เอามาใส่เป็นข้อดีของแต่ละจุดในงานแล้วก็มาได้เป็นชิ้นนี้ครับ
เพราะชุมชนนี้เป็นชุมชนที่มีความหลากหลายมากค่ะเขาเป็นการรักษาวัฒนธรรมแบบ สืบทอดต่อกันมาค่ะเป็นอะไรที่ดีมากค่ะ หนูมองจาก ตอนแรกมองจากความเป็นจริงก่อนค่ะทีนี้เราก็สื่อออกมาแบบ เรามองมุมนั้นเราได้อะไรจากมุมนั้นเรามีความรู้สึกยังไงกับตรงนั้นจริงๆค่ะแล้วก็เลยเอามาแปลเป็นงานของพวกหนูโดยใช้สีตรงข้ามกันค่ะให้มันดูตัดกัน
คือเราเนี่ยอยากจะเน้นเรื่องการแบบว่าสื่ออารมณ์ผ่านรูปภาพให้มากที่สุดค่ะ ก็คือเราเนี่ยจะเก็บเอาความรู้สึกดีใจความสนุกสนาน ในตอนที่แบบว่าเราได้ไปลงพื้นที่เราได้ไปเห็นแบบชุมชนวิถีชีวิตของแบบว่าชาวลาวคลั่งที่เขาแบบมีความสุขกันมากเลย เขาดูว่าอยู่ได้มาแบบว่านานมากๆเป็นแบบมีวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมานานด้วย แล้วก็เขาก็ดูเป็นคนที่แบบมีอารมณ์ดีตลอดเวลาเลยค่ะ
ผมคิดว่าเราจะได้เห็นข้อแตกต่างว่าที่เราอยู่กับที่คนอื่นอยู่เป็นยังไง แล้วก็เราได้เห็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วยครับ
ได้เห็นความแตกต่างจากทางตอนใต้แล้วก็กลางอีสานเหนืออะไรแบบนี้
คือเราใช้ concept ในที่นั่นเลยครับ แล้วก็ดูว่าเราอาจจะผสมผสานจากภาคเราก็ได้ที่แบบความคล้ายคลึงกับภาคเรา หรือว่าที่เราอยู่อาศัยด้วยครับ เช่นความเชื่ออะไรประมาณนี้นะครับ
ถ้าผมอยู่ในเมืองผมก็สั่งอาหารนู่นนี่นั่นไม่ทำอาหารกินเองเหมือนตรงนู้นหรือว่ามีต้นไม้เยอะเหมือนที่ตรงนู้นเพราะแบบผมอยู่ในเมืองก็แบบมีแต่ตึกเต็มไปหมดเลยก็วันๆก็อยู่แต่ในห้อง ผมว่าไปตรงนู้นก็ประสบการณ์ใหม่ดีเพราะว่าได้เดินเล่นนู่นนี่นั่นด้วยครับ
ตอนที่ไปบ้านห้วยม่วงค่ะ ตอนนั้นไปที่ลานวัฒนธรรมแล้วเขาพา ชวนเล่นงูกินหาง แล้วก็เอานำกิจกรรมตรงนั้นมาสร้างเป็นงาน เพราะว่าเห็นว่า มันเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมอย่างหนึ่งคือชุมชนห้วยม่วงก็อีกวัฒนธรรมหนึ่งแล้วก็ เด็กรุ่นใหม่ก็อีกวัฒนธรรมหนึ่งแล้วก็เอามารวมกันแบบว่าเกิดการเรียนรู้ใหม่ๆค่ะ
ด้วยความเป็นชุมชนเนี่ยก็คือเรื่องของความเป็นธรรมชาติอะเนาะความบรรยากาศที่เย็นสบายความ เป็นชุมชนมันก็ ธรรมชาติสวยงามมันเป็นสิ่งที่เราเห็นตรงกันนะคะแล้วพอบรรยากาศที่เห็นตรงกันแบบนี้หนูว่าก็เลยดึงตรงนี้มา คือที่คุยตอนแรกกับในกลุ่มอะค่ะคือพวกหนูอะหนูอยากจะให้ภาพมันยังมีสเปซของมันอยู่มีพื้นที่ว่างที่เรายังสามารถมองเรารู้สึกสบายตาดีเนาะอะไรงี้ให้ภาพมันรู้สึกมีความเย็นมีความเหมือนเราไปดูอยู่ในที่นั้นจริงๆอะค่ะคือมันโล่งไปหมดเลยแต่มันเป็นความโล่งที่เราสบายใจที่จะอยู่ตรงนั้น
แต่พอมันถึงจุดหนึ่งนะฮะ แค่เราแต่งตัวออกจากบ้านนั่นแหละคือรสนิยมแล้วใช่
ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆ
ทีมเลยค่ะ
อีกหลายชุมชนลองบอกไหมครับมีชุมชนอะไรบ้าง ที่ประทับใจที่กุ้งอ่ะที่มีกุ้งชุมชนอะไรครับ
อันนี้รางวัลที่3นะคะ
ราชวินิตบางแก้วครับ
ตรงใจไหมคะขอเสียง